สบายดีทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้าก็เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดวังเวียงไปที่ห้อยแล้วตามคาดเลยเนาะฝนตกโปรยปลายเนาะฝนตกนิดๆย่อยๆนั่นแหละเออเอาครับข้าพเจ้าก็จะเว้าไปเลยเนาะกำลังจะย่างไปซอกเซารถแล้วก็จะไปซอกเฮือนพักหลังจากนั้นเฮาเมี่ยนเครื่องสิ่งของต่างๆแล้วเฮาก็จะพากันไปที่งานบุญบั้งไฟนะแบบ
บุญบั้งไฟเดือนหก
หก ฝนกระตกตกอีหลีเนาะทุกคนฝากทุกคนที่ตามตืมเนาะอ่าข้าพเจ้าจะมาเซารถอยู่ที่ห้างประจำเนาะเคยเซาบ่จื้อห้างไปแถวๆนี้แหละบรรยากาศโอ้อากาศดีหลายเนาะทุกคนอยู่ในตัวเมืองของวังเวียงนี่
ดีเวอร์
สวยงามหลายเนาะมาครั้งนี้มากันกับเจ้าเก่าหน้าเดิม
สบายดี
เนี่ยนักเลงสสบายดี
ยัง
<laughs> ยังเอา
ยังบ่ได้ฝากยังบ่ได้ฝาก
ยังยังวะยังวะเอายังวะที่ฝากเนาะมากันสองคน
ยังบ่ได้ฝากยังบ่ได้ฝาก พอสิเปลี่ยนชื่อช่องอยู่ <laughs> ฝากบ่ได้
อ่าตามที่จื้อได้ห้านเพิ่นน่าจะอยู่ส่วนทางด้านนี้แหละแม่นละอยู่ส่วนด้านนี้ห้านที่เคยเซารถในนี่นี่อยู่เจียรูปนี้เนาะเพราะว่าอ่าเฮาเซาแล้วเพิ่นกำหนดเซาสี่ชั่วโมงเนาะแต่ว่าเลทเลทไปแล้วเพิ่นก็จะไล่เพิ่มนะแต่ว่าเพิ่นจะบ่ไล่เต็มเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าประทับใจในการมาเซารถของห้างของเพิ่นนี่นี่ฝนตกน้อยๆนึงนะทุกคนลินลินจังซี่ก็พอดีม่วนการลิ้นมองไฟนี่ลุงมาลิ้นมองไฟนี่ไอ้พุทธอ่ะสิพาทุกคนว่าว่าการลิ้นมองบุญมองไฟนี่เนาะจะให้ม่วนจะให้มันนี่เนาะต้องลิ้นแบบแบบฝนตกแบบนี้
แม่น
อากาศแดดอ่าอากาศร้อนนี่
เพราะว่าเพราะว่าประ
โบบ่คัก
ประ ประเพณีอะน่ะ บุญบั้งไฟระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวน่ะ
อือฮึ
คล้ายคือกันเลย เพราะเพิ่นสิมีการพนันกันเนาะ
อ่า
นอกจากจะเป็นการพนันเรื่องเงินเรื่องคำแล้ว แล้วก็จะเป็น เป็นการพนันเสี่ยงดวงเรื่องขอฟ้าขอฝนเนาะ คัน
ตอนนี้ <laughs> ยังบ่ได้จุดเลย
เออ ยังบ่จุดขอฝนแต่ว่ามีความเชื่อหนึ่งที่อันน่ะ
ฝนตก
อ่า คนลาวเชื่อก็บ่รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นประเทศไทยเพิ่นเชื่อบ่ว่าการที่บริษัทใดหนึ่งหรือว่าบุคคลใดหนึ่งที่สร้าง
อ่า ฮะ
บั้งไฟขึ้นมานี่นะ
อ่าฮะ
คันถ้าหากว่าบั้งไฟขึ้นไปจนลิบสายตานะ ถือว่า
อือฮึ
ปีนั้นดวงชะตาของเพิ่นหั้นสิพุ่งแรงมาแรงเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นการเสี่ยงดวงคือกันเนาะ
เป็นอย่างจึงเลือกมาที่วังเวียงมันเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นบุญบั้งไฟล้านเนาะนี่ห้านของเพิ่นกับแมนอยู่ติดกันกับโรงหมอเมืองเลยนี่นะทุกคนห้านหลังด้านนี้ห้านเซารถไปไปเซารถแล้วเราก็ไปซอกห้านพักน้ำกันมาในครั้งนี้ข้าพเจ้าบ่ได้มีแผนเนาะที่แบบว่าจะมาพักสถานที่ในสถานที่นี้เอากันแบบว่าให้ทุกคนเห็นเรียวๆเลยก็คือเซารถซอกขับรถอ่าซอกขับรถขับรถซอกเฮือนพักเนาะเออว่าหน้าซับหลังว่าหลังซับหน้าแล้วเพราะว่าได้สอบถามมาแล้วเพิ่นว่าออกออกไปก็บ่ได้ไกลเนาะในจากนี้ห้านเสารถเท้าแอสภาพครับ สบายดี
สบายดี
เจ้าอ่าขอเซารถหน่อย
โดยเอารถอย่าง
มีเป็นแบบใด
อันจะเป็นออโต้หมดอันนี้จะเป็นเวฟ
เวฟ
อันนี้ราคาเพียงมืออันนี้สามสี่ชั่วโมง
สองสี่ชั่วโมง
โดย
แสนเจ็ดบ่นี่เจ้าสองสี่ชั่วโมง
อันสามสี่ชั่วโมงโดยไม่แล้วแต่ลดลดให้ได้อยู่ลดให้แสนห้าลดให้สองสามพัน
เดี๋ยวเอาเลือกเอาได้ได้ว่ะ
โดยเลือกตามใจเลยมักขนาดไหนเดี๋ยวเขาแนะนำว่าอันสองคันนี้สองคันนี้แล้วก็สามคันนี้ไปไม่เหมือน
หมด
คือคันนี้หาราคา
คันเท่าไหร่นี่
คันหนึ่งแสนเจ็ดสามสี่ชั่วโมงลดให้ได้อยู่โดยลดให้ได้
เป็นรุดให้แสนห้าสองสี่ชั่วโมง
โอ้ก็เดียวแสนหนึ่ง
ไม่ได้แสน
เอาตัวที่มีทะเบียนจ้ะ
เอาตัวที่มีทะเบียนเนาะเอาตัวนี้
โดย โดยเดี๋ยวเอาดำๆนี่แหละมันจึงดุดันดี
โดย
เอาโอเคเอาคันหนึ่ง
แล้วสี่ชั่วโมงเนาะ
โดยเซาสี่ชั่วโมง
โดย
ผู้ใดไกลไปกันมาก็เจอหน้าเจ้าของห้านไว้เนาะ
โดยเดี๋ยวบอกเอาเป็นน้องชายเพื่อน
น้องชาย
โดยโดย
ห้านเท้าแอ่เนาะ
โดยแน่นอน
เพราะว่าผ่านมาเคยมาเอาอยู่นี่มาแต่ละเทือกันเลย
อยู่ติดกับห้องหมอเมืองวังเวียง
อากาศดีเกินเออสนามรถมันก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเนี่ยเป็นคลิกรถคลิกรถออโต้เข้ามาใหม่ๆแต่ว่าเขาเลือกเอาเฉพาะรถที่มีเป็นทะเบียนเนาะ
คันนี้
บอกบอกเอาเป็นทะเบียนง่ายกว่า
อันนี้โอ้
มันยังไม่บ่มีทะเบียนเนาะเอารถที่มีป้ายง่ายกว่ามีราคาตั้งแต่
เขาเป็นอย่างไร
บ่เป็นอย่างนี้บ้าน
ที่เป็นอย่างเป็นเรื่องเขา
โดยรถ
เรียบร้อยเนาะหลังจากที่ได้เซารถแล้วก็ได้จ่ายค่าเซาแล้วก็เอกสารที่จำไปเรียบร้อยแล้วก็ใช้บัตรประจำตัวในการจำตอนนี้พร้อมที่จะลุยแล้วเนาะได้รถไปเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเราจะไปซอกงานพักอยู่ก่อนเนาะเอาสัมภาระไปไว้แล้วเราก็จะพากันไปบุญบังไฟเนาะนี่เนาะรถที่เราได้ก็จะเป็นคลิกไอสีดำบรรยากาศเข้ากันดีๆเนาะ
เบอร์
ฮะ
เบอร์คำบคุณนี่เบอร์เล็ก
เอาเลขเก้าเนาะเข้ากับบรรยากาศเนาะแบบครึมๆไปไปใส่น้ำมันกันก่อนแล้วก็ออกเดินทางไปกันไปใส่น้ำมันเซาเป็นเซาซีชั่วโมงเพราะว่าส่วนหลายแล้วการรถเซานี่อยู่นี่หันเท่ากับจะเซาเป็นรถออโต้ดีกว่าเนาะเพราะมันจะสะดวกสบายในการไปการมาราคาก็แสนห้าเนาะเซาสี่ชั่วโมงอ่าถ้าว่าเขาเลทไปหลายชั่วโมงเนาะก็บวกขึ้นไปน้อยนึงอาจจะเป็นครึ่งนึงจังสี่เนาะห้างนี่น่ะเป็นห้างขาประจำของข้าพเจ้าที่มาเด้แล้วก็เป็นห้างหนึ่งที่ว่าเจ้าของมันใจดีแล้วก็ล้มง่ายเนาะห้างไอเอ๋เนาะอยู่ส่วนกงกันข้ามกับหงหมออ่าวังเวียงนี่เนาะแนะนำทุกคนมาเนาะปั๊มน้ำมันละแมนอยู่อ่าขวามือกับซ้ายมือเอาดีๆมันสิมีใช่ป่ะปั๊มน้ำมันอยู่นี่
เพราะว่าเนี่ย
อ๋อวอลแท้มีปุ่
เอามันได้ละ บรรยากาศส่ำนี้นี่โอ้ถือว่าคักได้เฮาขี่รถล้อนี่ก็บ่
มันบ่ฮ้อน
บ่เป็นอุปสรรคเนาะมันบ่ร้อน แต่ก็หน้าฝนตกนี่อุปสรรคเนาะเปียก
โอ้พอดีอยู่พอดีอยู่อากาศมีฝนตกมาน้อยหนึ่งปกปิ๊กปกปิ๊กปกแป๊กปกแป๊กนี่เนาะนี่เอาไฟกับภาคไปเลยเนาะภูมิใจในหมวก <laughs> มากันแบบว่าบ่ต้องซีเรียสเนาะมาในกันครั้งนี้มากันแบบว่า เออเอาเอาอะไรกระจับอะไรกระจับอันนั้นเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้อยู่ไกลถิ่นเฮาแน่นะ
แม่
อ่าแล้วก็วังเวียงก็ใกล้ๆกันเองเนาะก็เป็นเมืองที่เป็นแขวงเนาะที่ติดจากนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็
แม่นจ้ะ
คนใจดีเนาะแขวงเวียงจันทน์อ่ะโดยเฉพาะเป็นอากาศทุกคน
เออแต่ว่าแต่ว่ามีอันน่ะมีข้อมูลนิดนึงเพราะว่าเคยเห็นอ่ายูทูบเบอร์เนาะทางไทยที่เพิ่นมารีวิวก็อยู่อั่นวังเวียงนี่นะ
โดย
ข้อมูลเพิ่นเว้าว่าน่ะวังเวียงนี่เป็นแขวงนครหลวงเวียงจันทน์ที่จริงบ่แม่นเนาะแขวงนครหลวงเวียงจันทน์แม่นแม่นตัวเมืองนครหลวงเป็นเอ่อเอ่ออิหยังเขาเขาฮ้องอิหยังของ
นคร
เออนครนครหลวงของประเทศลาวส่วนว่าวังเวียงนี่เป็นแขวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน
ของประเทศลาว อ่า
อันนี้มันข้อมูลที่ถูกต้องเนาะหลายคนว่าวังเวียงเป็นแขวงนครหลวงเวียงจันทน์มันบ่แม่นเนาะทุกคน
แต่ แต่ว่าเป็นเอิ้นว่าเมืองเอกของแขวงเวียงจันทน์แม่นเมืองแก้วอุดม
แม่นเทศบาลแขวง
นี่เทศบาลนี่เนาะเทศบาลแขวงอ่ะมาตามลุงล่าลุงล่าบอกว่าขี่มาทางก้ำขวาเนาะปั๊มน้ำมันอยู่นี่เพิ่นว่าแต่ว่าข้าพเจ้าเห็นมันจะอยู่แถวสนามบินพุ้นปั๊มน้ำมันแถวนี้บ่มีปั๊มน้ำมัน
ไปเรื่อย
เอาเอาเรื่อยๆเนาะอ๋อบรรยากาศเป็นมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์อ่ากับมื้อพัก
ๆฮอดแล้วนี่นะไป
ของของของหลายๆคนอ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้วจุดพักรถมันมีลูกศรบอกไปทางนี้เลี้ยวทางกำซ้ายอ่ะ
แม่
บรรยากาศมีรถมาบ่นี่อันนี้ก็คือจะแมนเส้นทางที่เขาจะไปทางด่วนนี่เนาะคนแมนมาจุดนี้เนาะแต่กี้
ฝาก
ของฝากของต้อนนี่เต็มเนาะแถวนี้เนาะขากลับก็สิบ่บ่แวะดอกเนาะขากลับเนาะ
โอเค
เพราะว่าไปคนละเส้นทางกันเนาะอ่าตลกละติดตลกละหน่อยนึงแต่ยังบ่ได้อ่าสิพาทุกคนไปขึ้นผาตัวใหม่เนาะที่เพิ่นเอายนต์ขึ้นไปไว้เทิงพุ่นนะสิพาทุกคนไปเบิ่งวิว
มันประกอบเหล็กเห็นคล้ายๆคือโครงร่างคืออยู่
เออนั่นแหละเอิ้นยนต์เลยไอ้ยนต์โอ้ทางบ้านเฮาสะดวกสบายเนาะ
จักหน่อยสิมีผู้ที่เพิ่นค่อนข้างความคิดติดลบเนาะเพิ่นสิมาแอนตี้เรา
โอ้ บ่เนาะเขาก็อยากนำเสนอแบบให้ม่วนซื่นก็บ่ถึงขั้นว่านอกสาระไปเนาะแต่ก็
ก็บ่อยากให้ทุกคนซีเรียสเนาะเรื่องการอ่ารับชมคลิปเนาะก็เป็นอ่าบ้านพี่เมืองน้องของเฮาที่ว่าเฮาฮักแพงกันเนาะ อันถ้าหากว่าสื่อสารอีหยังที่ออกไปแล้วขัดต่อความรู้สึกของของไผบางคนเนาะก็มีกลุ่มน้อยๆนึงๆดอกแต่ว่าเฮาก็แค่อยากให้คนรู้ว่าการที่เฮาแอนตี้กันมันก็เป็นเรื่องที่บ่บ่ค่อยดีเนาะทุกคนดีแท้เฮาก็
มันบ่แม่นเรื่องดีเลยแหละ
แม่
มันบ่แม่นเรื่องดี แต่ว่าตอนนี้คัดใจเดี๋ยวนี้นะ สีหมวกนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
สีแดงนี่โอ้เลยเจอเลย
<laughs> ข่อยบอกแล้วปั๊มน้ำมันมาอยู่นอกเมืองถ้าออกเข้ามาเสร็จถึงแล้วกันแล้ว
ก็เอาไปอ่านี่ก็ได้เตรียมอีกมุมหนึ่งที่หลายคนบ่ทันได้เห็นเลย
อ๋อนี่ปั๊มน้ำมันอยู่นี่
เลี้ยวขวาเอาเลี้ยวขวา
อันนี้ปั๊มน้ำมันสตาร์ออยแต่ว่าเขาจะไปปตทนะนี่อยู่ฝั่งทางกำด้านนั้น อันนี้ตลาด เป็นน่าจะเป็นช่วงตอนแรงคุณตลาดตัวนี้ออกมานอกเมือง อันนี้ก็คือแม่นเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือเนาะทุกคนอันนั้นก็คือจะแม่นเป็นประตูต้อนรับจำจำให้ได้
สุริยันฟุตประเภทแถวนี้อยู่
อืมอาจจะ
ใส่ก่อนแล้วนะอ่าตอนนี้ Khiew Baolao ก็กำลัง
ห้าสิบฟัน
หาวิธีในการอืม
โดยห้าสิบฟัน
หาวิธีไขอันบ่อรถเนาะ
ใช้ใช้ห้าสิบพัน
อืม
ห้าสิบพันห้าสิบพันอันนี้เงินใบแสนบนใบห้าสิบเนาะ
อืม
เงินใบแสนกีบนะทานคงจะสองเดี๋ยวขอตอบสี่
ขอเข้าซีนเดี๋ยวเด้ออ่ะเนาะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังอ่าใส่น้ำมันเนาะถือว่ารถนี้บ่มีน้ำมัน <laughs> ทุกคนต้องได้ใส่เพราะว่า
ได้สองลิตรปลายนะ
อัปเดตราคาน้ำมันตอนนี้ก็ลิตรหนึ่งประมาณเท่าใดสิบเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะสิบเก้าพันก็เกือบสี่สิบบาทนี่ละเกือบสี่สิบบาทไปเป็นจังได๋เราเดินทางกันต่อเลย เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอ่าซอกบ่อนพักก่อนเนาะแล้วเราจึงสิไป ไปบุญบั้งไฟเดือนหก
ลุยบัดนี้
พร้อมออกเดินทางหรือยัง Let's go ห้าสี่สามสองหนึ่งเต้นแนวเต้นแนวแนวแนว
พร้อมแล้ ว <laughs> อย่า อย่ามาจิ้นพวกข่อยสองคน ลุยบัดนี้
ด้วย
โอเคไปบัดนี้ทุกคน อู้วิว ทางด้านหน้า โคตรงามเลยนะทุกคนเนาะ มาท่านไหนที่จะมาลิ้นมาเที่ยวตอนนี้มาเลยเนาะยิน welcome to วังเวียงเลย คักสุดเลยอากาศตอนนี้ อ๋อ ถ้าว่าเขาไปขึ้นผานี่รับประกันว่าได้เรื่องเลยเนาะขึ้นผาเที่ยวอ่า
งามเลย
สุดด้านเทิงเนี่ยเย็นแต่ที่สำคัญจะมืนหน่อยหนึ่งเด้อให้ทุกคน safety เนาะโดยการใส่เกิบเนาะที่มีค่อนข้างว่ามีดุ่มแด อ่าเพื่อเป็นการบ่มืนเนาะเพราะว่าการขึ้นผาทางขึ้นไปนี่เนาะมันก็จะเป็นลักษณะเป็นดิน อ่าดินดินมืนนี่เนี่ยทุกคนผสมกับหินเนาะอ่าจะค่อนข้างว่าจะมืนหน่อยๆหนึ่งเนาะ อ่าตอนนี้เขากำลังจะขับรถเข้าไปในตัวเมืองไปซอกเฮือนพักอยากจะได้เฮือนพักแถวน้ำซองเนาะเพราะว่าจะได้เห็นวิว ยามมื้อเช้าอ่าณตอนแรงที่สวยงามเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้วิวใดอ่าบ่ฮู้ว่าจะได้ตัวใดเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆอ่าหลังจากเอามาใส่น้ำมันเต็มแม็กละพร้อมที่จะลุย ในทริปเที่ยววังเวียงสองมื้อหนึ่งคืน
อ่าบรรยากาศผมบอกเลยว่าเป็นไผที่มาเที่ยวช่วงที่ว่าเริ่ม สิเข้าหน้าฝนนี่นะ ต้นฝนนี่นะถือว่าบรรยากาศนี่งามหลายเพราะว่าบนถนนหนทางก็ยังบ่น่ะเปื้อนหลายปานใดเนาะทุกคน
มันเปื้อนอยู่แล้ว
เพราะว่าคันทางฤดูน้ำหลากมันสิเฮ็ดให้การเดินทางไปไปหั่นมานี่มันยากๆเพราะว่าฤดูน้ำนี่มันน้ำนี่เริ่มไหลแล้วเดะ โอ้วิวนี่ลึก
ใครได้ว่าเขามาถึงเหมือนมือแบบมีฝนเนาะฝนก็บ่ตกบ่แห้งแต่เราได้วิวอ่านได้วิวที่ว่างามแต่ว่าเขามามือแดดออกนี่ฮ้อนเด้
หรือว่าเราก็ เพิ่นก็อนุโลมเราอยู่เนาะฝนก็ได้
ถามว่าพ่ออยากขี่รถตู้กลับเอา อยู่ข้างๆกับตลาด สนามบินเก่า
หน้าสนามบินเก่า
แต่ว่าการปรับปรุงใหม่เพิ่นเปลี่ยนเป็น มีความสวยงามกว่านี้
ก็สิปรับวิวทิวทัศน์เออสังเกตเห็นอ่า ห้างร้านต่างๆที่อยู่เลียบตามอ่าขอบสนามบินนี่เพิ่นก็เริ่มม้างแล้วเพราะว่าเพิ่นแจ้งการออกมาว่าสิปรับทิวทัศน์ของเมืองวังเวียงใหม่เนาะ
นี่ห้าง เค เค นี่ ตอนแรกเนี่ยอยากมานะ
ก็วิวทางด้านหน้าทุกคน
บังไฟเดือนหก ตีนไผตีนมันเด้อ
ก็ได้สิลัดเข้าก่อน โอ้
เรื่องของเขาสีเหลืองแดง หักกองเขา
ของเขาเหลืองฟ้าเนาะ
ของเขาเหลืองฟ้า
โอ้วิวมุมนี้ทุกคนตัวนี้จะเป็นแยกบริเวณอ่าจะแยกขึ้นไปทางอ่ากาสีเนาะ
เขา
อากาศสำนีนักท่องเที่ยวก็กำลังเริ่มทยอยออกแล้วเนาะ
เพิ่งออกจากหัง
เออ นกกำลังแตกหางช่วงนี้
ตายอย่าแหละเข้าห้องข้างหน้าก็ได้
ที่จริงเข้าตัวนี้นี่งาม เข้านี่ได้ปะ เข้า
เอาคิดเอายังว่าไข่ถังน้ำมันยังบ่เป็นนี่เหรอ นี่ตอนเช้าเขาย่างมาหอมนี่ก็ ว่าย่างเขาชนิดแต่ยังบ่ได้บ้านพัก ย่างใช่เขาว่าย่าง เอาอีหยังก่อนเดี๋ยวนี้นะมาขี่รถลุยฝนดิน นี่ห้ามตัวไฟมาปูมา
เออตลาดก็กำลังอ่าวายบ่แม่นกำลังเริ่มวายวายละ
กำลังเปิด กำลังเปิดว่ะ
ซอยนี้ตอนเช้ามันสิขายเครื่องอ่าพวกพืชพันธุ์ธัญญาหาร
อืมใส่ซับ
ได
พืชพันธุ์ยาเนี่ยพันยาน พืชพันธุ์ยาหาร สาซับที่เป็นไส้ มันผักทางมันขี่ว่าเนาะเขาจะข้ามไปอ่ะตู่ฝากกันนั้นไปเอาแฮม แต่นี่มาให้ทุกคนได้เบิ่งวิวพี่ซื้อ พาลุงลาเบิ่งวิวนะลุงลาบ่เคยเห็นวิว ย่านลุงลาบ่เปียกเนาะพาลุงลามาเปียก เอาอีหยังก้อนเดี๋ยวนี้
ตรงนี้วะ
ก็
เอาตัวเดียวซะเอาคนนั้น
นี่น่าจะเป็น พักนี่บอก พักอมรีนี่บอก
ภาษีโปรโมท อันน่ะให้
ไม่พักฟรีเลยบอก
เสิร์นป้ายนะจ้ะ
หมูข่อยดอกมันมาเวียกันปลาประสุม กระจายให้ว้าเสียดายเงินเนี่ยวะ นี่แกบ่เต็มแล้ว
เนี่ยคนปัจจุบัน
นี่ตัวเนาะ น้องเขาคือว่าขั้นมาไว้ของข้าว
ลืมบอกไปอันเส้นตลาดพุ่นเนาะ ทำตัวฟรีเลย
นี่ก็ฟรีแล้วนะ
อ๋อแม่นเนาะ
แบบนี้เลยว่ะ เมื่อกี้ที่อยากได้ของกันเลยเนาะ
ก็กสิเอานะเปิด
ชิบหายแล้ว
ของตัวมันยาวโพด
เออ
มันก็ยากที่อันเรนเดอร์แล้วมาตัดเอาอะนะ สมวก
อันสิบเอ็ดนี่ข่อยมักเลย มันอันนั้นอันไอ้ มันยาวเลยอะนะ ถ้าเท้าอันแบบนี้อินเทอร์เน็ต
เอามันบ่ตัดอ่ะ
บ่
โอ้สิบหรือสิบเอ็ดสิบอันน่ะสิบนาทีมันตัด อู้ อ่า feel นี่แหละที่ที่นักท่องเที่ยวต้องการ
น้ำน้ำฝนตกน้ำ
แปลกกันในที่บรรยากาศหนึ่งเนาะ
เส้นทางก็สะดวกสบายเนาะ
แม่นสะดวกสบายหลาย
คนจะไปพักที่ตัวนะเนี่ยไปถามมันพักอยู่
ออกกันฮะคือว่าออกบ้านก็เบิ่งตากแดดไก่เนาะทุกคน
มาครับเบ้าเขียวสุดนี้บ่ต้องคิดว่าเบ้าเขียวที่สงเงียมเด้ขอยบ่ได้สงเงียมได้มาสุดนี้นะไปทางนี้อันนี้ลูกศรซี่
โอ้ยชะ
ทางไปโรงแรม
โอ้
มาเนาะทุกคนแนะนำมาเนาะทุกคน
เกี่ยวบอกคอนเทนต์เกือกต้มเลย <laughs> อารมณ์เกือกต้ม
นะ นี่ด้านหน้าหรือด้านหลังวะ
เอาเอาเอาก็บอกเข้าไปวุ้นเออนี่แหละตอนนี้เขาก็โอ้โหมาเล่นใส่อ่ะ
อ่าหมวกค่อยคือติด
ตอนนี้เขาก็มาฮอดอยู่ที่โรงแรมเอียงกับบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้นะบ่ฮู้ชื่อ
บ่ฮู้ว่าเป็นโรงแรมหยังเนาะไป
ตอนนี้เรากลับมาได้โรงแรมแล้วเนาะเป็นโรงแรมทวีสุขอ่าในราคาห้องเตียงคู่เนาะห้าแสนกีบเนาะคันว่าเป็นเงินบาทก็แม่นหนึ่งพันถ้วนเนาะว่าเป็นหยังเพื่อเราอยากได้วิวแล้วก็วิวหนึ่งวิวสองมาก็อยากแลกเปลี่ยนเนาะสถานที่พักเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พักกันแบบ
จะไปไหน
ทั่วไปเนาะ ฮะเอาขึ้นลิฟต์วะ
ย่างผู้เดียวไปเป็นย่างรีวิวผู้เดียวไป
อ่าขึ้นลิฟต์ไปเป็นห้องเบอร์ห้าอ่าเป็นห้องเป็นสั้นห้าเอ้ยตุกตุกกระตัก
ชั้นห้าห้องห้าหนึ่งหนึ่งเป็นชั้นห้าเนาะทุกคนนี่จะเป็นโรงแรมของอ่าดารานักร้องอยู่สปปลาวเนาะเพิ่นก็คืออรุณานั่นเองเนาะถ้าหากเอ้ยอรุณาคันถ้าหากมาเห็นคลิปนี้ก็สปอนเซอร์เด้อ
อันนี้เนาะสัญลักษณ์อ่าสัญลักษณ์แบบนี้เนาะเป็นโรงแรมที่ได้เข้ามาตรฐาน
เซฟคลีน
ชุมชุม
มาเดี๋ยวพาเป็นห้อง
ไป ไปดูห้องห้าหนึ่งหนึ่งเลขหมาซะด้วยพี่พี่
ห้าหนึ่งหนึ่งทางไหน ฮะ ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เขาบอกแล้วว่าทางนี้หาหนึ่งหนึ่งชิมชิมลุงละเปียกบ่
บ่บ่เปียกไปเลย
เจ้าบ่เปียกแต่ว่าข่อยนี่จืดเลยตอนนี้นะ
โอ้เปียกกับหมาที่ไปอีกไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวห้องถัดไปกำลังเวียนว่ะ
กำลังเมียนวะ
เอ๊ะ
เมียนแล้ววะ
เออกะสีเดียวเลยที่บอกเขาเจ้าจังเปิดห้อง
หาหนึ่งหนึ่ง
แล้วแต่ที่มาสะดุ้ง
มารีวิว
อ้าว อยู่ในห้องทำไมไม่ตรงปกอยู่ในห้องคือว่าสสเตียงใหญ่หนึ่งเตียงน้อยหนึ่ง
ชึบชึบอย่านะวุบนี่วิวมีเป็นโซนส่วนตัวแบบนี้เนาะเขาจะเห็นนะไปเห็นน้ำซองแบบนี้เลยอู้ม่วนเนาะโอ้เราไอ้ล่ะเพิ่งเกี่ยวบังไฟล่ะนี่บังไฟเพิ่งจะเอาไปจุดนั้นดิ
แล้วเขาจะเซิร์งเด้
อ้าวดิเกี่ยมเนาะเพราะว่าวิวทุกคนพูดเอาแนวเขาผิดพูดเนาะอันนี้เลยอันนี้ก็คือที่อยากได้เนาะสั้นสุดเลยได้เนาะนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอเนาะที่พาทุกคนมาเลาะเลยเนาะมาเลาะซอกหางานผักกับเฮาสุดท้ายเขาก็ได้อยู่จุดนี้เนาะในราคาคืนหนึ่งห้าแสนกีบเนาะห้าแสนกีบเลยก็เป็นงานพักที่สุดยอดเนาะเรื่องวิวแล้วก็สะอาดปลอดภัยเป็นงานพักที่มีความนิยมเนาะที่หลายๆคนที่จะเข้ามาพักเดี๋ยวมาเบิ่งภายด้านในของห้องให้ลุงล่าพารีวิวห้องครับ
มาทุกคน หลังจากที่มาฮอดโรงแรมแล้วเนาะสิ่งแรกที่เราต้องเบิ่งเนาะก็ให้สมกับป้ายที่เพิ่นติดใส่ว่า Safe Clean Safe Clean หมายความว่าสัญลักษณ์ของอ่าความสะอาด
แมนเปิดไฟนี่
ตีโอ้
เอาคีย์การ์ดเขาคือบอกมาใส่ <laughs> โหดขนาดมาเที่ยวสุดนี้
เสียบ
<laughs> มามากันแบบไหนก่อนเขาหมายนี่
อันนั้นทุกคนเนาะหลังจากเข้ามาเพิ่นก็สิมีเกือบให้คู่หนึ่งแล้วก็สิมีหาวใส่เครื่องเนาะมีหาวให้เครื่อง เดี๋ยวเบิ่งห้องน้ำทุกคน สิ่งที่กังวลของแขกหลายคนที่มาพักอยู่โรงแรมแต่ละบ่อนเนาะเพราะว่าอยู่บ่อนใดทุกมุมใดของโลก สิ่งที่เขาเจ้ารุ่นก็คือหวังว่าห้องน้ำสิสะอาดแล้วก็บ่มีกลิ่นเนาะ
เอาอันเจ้าของโรงแรมเห็นคลิปนี้แล้วก็
อ่า
อาจจะ
ก็มี ได้เป่าผมให้หนึ่งอัน แล้วก็จะมี อันนี้ของบ้านของเมืองเนี่ยที่ได้เอาเมืองเลยไหมนี่
ติดติดถุง
ก็มียา ทิชชู่แล้วก็พวกครีมอาบน้ำเนาะ
นี่เด้อ อันนี้ติดถุงไประวังอันไผ่มีแฟนล่ะว่า
เนาะเจอติดคดี
อะไร ติดคดีได้เนาะเคยเห็นมันมีหลายคนอะไร
มาถัดมาอีกก็เป็น ห้องน้ำเนาะก็ห้องน้ำโอเคสะอาดดีทุกคน ก็สักโครก แล้วก็จะมี
จากุซี่นะทุกคนฮะ
มีจากุซี่น้อยๆเอ่อผู้ใดที่อ่ามีสู้มีแฟนก็
ว้าว ลุงล่าลิลงบ่ตะแรงสิถูหลังให้
เอ่อ ลง แล้วก็จะมีบัวอาบน้ำเนาะ โอเคน้ำใสไหลเย็นดีเนาะโอเคห้องน้ำกันโอเค
นะสมกับที่เพิ่นได้
เซฟคลีน
เซฟคีดเนาะ มาอันนี้นะเขาก็เอาเป็นเตียงคู่อ่ะเนาะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นการรีวิวเฮือนพักเลยบัตรเดี่ยวเลยจบในคลิปนี้เนาะหากท่านใดสนใจที่จะมาพักเนาะเขาก็ข้ามจากฟากทั้งตัวเมืองแล้วก็ข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางขัวเก่านี่เนาะแล้วนะครับจะได้เห็นตึกสูงๆเลยเนาะติดกับสายน้ำซองในคลิปนี้ก็ยังอยู่กับ ไอพุทธเนาะฝากติดตามช่องของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็กำลัง innovate ช่องเพิ่นใหม่อยู่เนาะ
แมนแมน